สวัสดีค่ะ พี่น้องชาวค่ายทุกท่าน ชื่อฉวีวรรณ พรหมทา หรือยายตุ๋ยจาก Him Sisaket ค่ะ วันนี้ขอบคุณพระเจ้าที่จะได้มาแบ่งปัน ประสบการณ์การดำเนินชีวิตกับพระเจ้า เพื่อเป็นที่หนุนใจพี่น้องชาวค่ายนะคะ ที่ข้าพเจ้ามาเชื่อพระเจ้า เพราะปัญหาสุขภาพ ต้องเข้าเข้าออกออกโรงพยาบาลอยู่ประจำ ด้วยว่าเราอยู่กับครอบครัวใหญ่ คือครอบครัวของสามี หลายคนก็หลายปัญหา ความไม่ยุติธรรม ความลำเอียง ความวุ่นวายเกิดขึ้นมากมาย ส่งผลต่อสภาวะจิตใจของข้าพเจ้าอย่างมาก แล้วยังส่งผลไปถึงลูกสาวคนโตของข้าพเจ้า เขาเริ่มมีอาการซึมเศร้า บางครั้งเขาเหม่อลอย ข้าพเจ้ามีความทุกข์ใจเกี่ยวกับเรื่องนี้มาก ข้าพเจ้าเคยพูดกับญาติคนหนึ่งว่า คนที่สร้างโลกนี้ ประสาทแน่ๆ ไม่งั้นโลกคงไม่วุ่นวายแบบนี้ คือข้าพเจ้า โหยหาความยุติธรรมจากโลกนี้ จนวันหนึ่งข้าพเจ้าได้พบกับเพื่อน ซึ่งเป็นเพื่อนที่รักกันมาก เราเป็นลูกพี่ลูกน้องกัน ซึ่งเขาเป็นคริสเตียน ข้าพเจ้าก็ได้เล่าปัญหาทุกอย่างให้เขาฟัง เขาพูดกับข้าพเจ้าว่า มีเพียงผู้เดียวเท่านั้นที่ยุติธรรมและทรงเป็นความรักแท้ คือพระเยซู โอ้มันท้าทายความเชื่อของข้าพเจ้ามาก ข้าพเจ้าไปโบสถ์กับเขา แล้วตัดสินใจรับเชื่อในวันนั้น สิ่งแรกที่ได้สัมผัสจากตรงนั้น คือความรักจากผู้เชื่อทุกคน ข้าพเจ้าตื่นเต้นมาก ข้าพเจ้าอยากจะรู้จักพระเจ้ามาก มีอาการเหมือนคนหิวข้าวมากๆ แบบนั้นเลย แล้วเพื่อนก็ให้พระคัมภีร์เล่มใหญ่มา ด้วยความอยากรู้ ข้าพเจ้าอ่านตั้งแต่ตัวอักษรแรก ในพระคัมภีร์เดิม อ่านมาถึงการทรงสร้างของพระเจ้า ข้าพเจ้าบอกตัวเองว่า นี่แหละคือสิ่งที่ตามหา คือพระเจ้าผู้ทรงสร้างโลกนี้ คือพระเจ้าผู้ทรงฤทธิ์อำนาจเหนือนามทั้งปวง คือพระเจ้าผู้ทรงยุติธรรม และเราก็ได้รับเชื่อทั้งครอบครัว ตั้งแต่วันแรกที่รับเชื่อ ข้าพเจ้ามีความสุข มีความหวัง มีกำลังใจ อาการเจ็บป่วยดีขึ้นเรื่อยๆ บางโรคหายโดยที่ไม่รู้ตัว ข้าพเจ้าอาสาทำทุกอย่างเท่าที่จะทำได้ ในคริสตจักร ไม่ว่าจะกวาดพื้น ถูพื้น ล้างห้องน้ำ ทำกับข้าว อะไรก็ได้ขอให้ได้ทำ ทั้งสามี ทั้งลูกๆ ทำทุกอย่างที่เป็นงานรับใช้ ดูเหมือนว่าช่วงเวลานั้นเราจะถูกตัดขาดจากญาติพี่น้องเลยก็ว่าได้ ในการดำเนินชีวิตกับพระเจ้าก็ใช่ว่าจะราบรื่น ในช่วงที่ลูกๆเป็นวัยรุ่น ถือว่าเป็นช่วงวิกฤตในชีวิตของพวกเราจริงๆ เขาดื้อไม่เชื่อฟัง แม้เราจะร่วมรับใช้กันมา แม้เขาจะรู้หลักการของพระเจ้า แต่เขาก็ยังไม่เข้าใจ แล้วยังเรื่องที่ญาติของสามีได้เอาชื่อสามีไปทำธุรกรรมการเงิน จึงทำให้เราแบกรับภาระหนี้ที่เราไม่ได้สร้าง ส่งผลต่อความเป็นอยู่ในครอบครัวอย่างหนัก ทั้งปัญหาลูก ทั้งปัญหาเศรษฐกิจ ประเดประดังเข้ามา ข้าพเจ้าร้องไห้ฟูมฟาย เพราะไม่รู้จะหาทางออกยังไงในตอนนั้น ข้าพเจ้าอธิษฐานคร่ำครวญกับพระเจ้า บอกพระเจ้าว่า ลูกไม่ไหวแล้วพระเจ้า ลูกไม่ไหว แล้วข้าพเจ้าก็ได้ยินเสียงหนึ่งพูดสวนมาชัดเจนมาก บอกว่า พระเยซูก็อยากหลุดพ้นเหมือนกัน แล้วข้าพเจ้าก็เห็นภาพตอนที่พระเยซูกำลังไปที่กางเขน เลือดอาบทั้งตัว และมองมาที่ข้าพเจ้า ข้าพเจ้าจำสายตาคู่นั้นได้จนถึงวันนี้ เพียงแค่ประโยคนั้น เพียงสายตาคู่นั้น ทรงสื่อความหมายให้ข้าพเจ้าเข้าใจ ถึงพระประสงค์อย่างครบถ้วน ข้าพเจ้าหัวเราะทั้งน้ำตา ความตื้นตันท่วมท้น จนไม่รู้จะบรรยายยังไงในตอนนั้น ข้าพเจ้าสรรเสริญพระเจ้า แล้วข้าพเจ้าบอกพระเจ้าว่า ลูกพร้อมแล้วที่จะสู้ไปกับพระองค์ ความทุกข์ใจ ความโศกเศร้า ความเหน็ดเหนื่อย มันจางหายไปอย่างไร้ร่องรอย ข้าพเจ้ามีกำลังขึ้น ข้าพเจ้าชื่นชมยินดีกับพระเจ้า สมองข้าพเจ้าเจิดจ้า ข้าพเจ้าแข็งแรงขึ้นอย่างอัศจรรย์ ขอบคุณพระเจ้า นี่คือแรงผลักดัน ทำให้ข้าพเจ้ามุ่งมั่นในการรับใช้ ในงานรับใช้แม้มีปัญหาที่ต้องเผชิญ ไม่ว่าปัญหาส่วนตัว ปัญหาลูกแกะ แต่ละคนก็แต่ละปัญหา บางครั้งเจอการต่อต้าน อุปสรรคมากมายมาบั่นทอนจิตใจ แต่ก็ไม่ทำให้ข้าพเจ้าท้อถอยที่จะรับใช้ และยังมุ่งมั่นต่อไปด้วยหวังใจในพระสัญญาของพระเจ้า และพระสัญญานั้นก็เกิดขึ้นเป็นจริงแล้วในวันนี้ พระเจ้าใช้ความผิดพลาดล้มเหลว สร้างชีวิตของพวกเรา ลูกสาวลูกชายเป็นหัวหน้าทีมกลุ่มยูธกลุ่มแวม เป็นผู้นำทีมนมัสการ หลานๆอยู่ในทีมนมัสการด้วย พระเจ้าอวยพรน้องๆ ซึ่งเราอยู่กันคนละที่ แต่พระเจ้าก็นำเขาให้ได้มาร่วมรับใช้ด้วยกัน ทุกคนเป็นทีมงานหลักในคริสตจักร และตอนนี้เราก็ลงเรียนพระคัมภีร์ด้วย ซึ่งมีหลานชาย หลานสะใภ้ที่รับใช้อยู่ในกลุ่ม YWAM นี้เช่นกัน พวกเขากำลังเติบโตขึ้น เพื่อส่งต่อสุภนิมิตของพระเจ้าไปยังคนรุ่นต่อไป ก็เพราะพระวจนะคำของพระเจ้าที่เป็นรากฐานชีวิตของผู้เชื่อ ที่ข้าพเจ้าได้เฝ้าเพียรปลูกฝังลงในชีวิตของพวกเขา เหมือนที่ผู้นำผู้เลี้ยงได้ปลูกลงในชีวิตของข้าพเจ้า วันนี้เราได้เห็นผลที่งดงาม หนุนใจพี่น้องผู้ที่ดูแลลูกหลาน ดูแลลูกแกะ ไม่ว่าวันนี้เขาจะเป็นอย่างไร หรือท่านแบกรับอะไรอยู่ก็ตาม ขออย่าหมดความหวังใจ แต่ให้เรามีความเชื่อมั่นในพระเมตตาของพระเจ้า ให้เราช่วยกันปลูกพระวจนะแห่งความเชื่อ ให้กับพวกเขาด้วยความหวัง ด้วยความรัก และด้วยการอดทนรอคอย เพราะพระเจ้าทรงยุติธรรมและสัตย์ซื่อ จะทรงอวยพรพวกเราตามพระสัญญาของพระองค์ ขอยกในพระธรรมสดุดี 126 ข้อ 5 ข้อ 6 บอกว่า ผู้ที่หว่านด้วยน้ำตาจะได้เก็บเกี่ยวด้วยเสียงโห่ร้องยินดี ผู้ที่ร้องไห้ออกไปโดยหอบเมล็ดพืชเพื่อจะหว่าน จะได้กลับบ้านด้วยเสียงโห่ร้องยินดี โดยหอบฟ่อนข้าวมาด้วย หวังว่าพี่น้องจะได้รับการชูใจในการมาค่ายในครั้งนี้นะคะ พระเจ้าอวยพรพี่น้องค่ะ